อยู่บ้านคอยมีมาแตงโมมาส้มโอมาโกมากีอยู่บ้านนี่มามีมาโมมาโมไม่มูมามาเมาเมาเมาทุกคนฉันกลับมาแล้ว วันนี้เป็นวันที่ชิลเป็นวันที่ปล่อยใจเป็นวันที่แบบว่าคือปล่อยใจ ปล่อยใจแบบ เฮ้ยโอ้ยปล่อยใจไปป้าเมื่อกี้มันเหมือนเกือบหลับปล่อยใจแบบเกือบหลับป้าเกือบหลับวันนี้เป็น feel ปล่อยใจจริงๆเป็น feel ว่าอยากกินอะไรที่มันง่ายๆที่มันเป็นตัวเราที่เราชอบกินบ่อยแต่เราไม่ได้กินมานานละนั่นก็คือข้าวต้มหมู ง่ายจริงแต่ถ้ายังไม่เคยเห็นข้าวต้มหมูร้านยายสุอย่าเพิ่งกดข้ามหรืออย่าเพิ่งแบบเออข้าวต้มหมูอะ really really ข้าวต้มหมู basic basic no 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 รอดูก่อนจะได้ดูว่าข้าวต้มหมูร้านยายสุเป็นยังไงลองนึกภาพตามนะข้าวต้มสดน้ำร้อนๆอืม คอโล่งขึ้นมาเลยแต่ยังไม่พอตักหมูสับ ที่มันปรุงเครื่องไว้แล้วอะกัดเข้าไป พร้อมกับแหนมผักชี โห อะไรง่ายๆก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย มาไปกินกันเราสั่งมาละเราเตรียมทุกอย่างพร้อมละไปเลยอ่ะจริงนะ ดูนะได้กินแก้วปะคือเพิ่งสั่งถ้วยมาแต่ก็ไม่คิดว่าจะใหญ่เท่านี้ แกใหญ่มากแต่ สั่งข้าวต้มมาสี่ถุง โอ้ยเข้าใจคำว่าหมูก้อนอะร้านใครก็ไม่เท่าร้านยายสุปะแกข้าวต้มหมูก้อนก็เท่านี้ เอาไงอะเจ๊ หมูก้อนเมนูนี้ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่เราบรีฟให้พี่ป้าสุทำนะคะ ถ้วยใหญ่มากแต่ตอนนี้ทุกอย่างมันเหมือนอยู่ในบ้านยักษ์อะ โอ้ my god พี่จ๋า <laughs> ถ่ายรูปก่อนเลย แต่ก่อนอื่นบางคนจะแบบว่ากินข้าวต้มก็คือกินข้าวต้มแต่การกินข้าวต้มของเราคือข้าวต้มที่ใส่เครื่องปรุงจะบอกว่าการกินข้าวต้มของเราแล้วอะจริงๆอะต้องใส่น้ำส้มสายชูด้วยเชื่อปะแต่ป้าสุเขาไม่ให้อะเดาใจเขาไม่ถูกบางทีอยากจะให้ก็ให้นู่นห้าซองบางทีไม่ให้ก็ไม่ให้เลยแกเอ้ยวันก่อนสั่งข้าวหิวมากเลยนะเป็นวันที่แบบหิวแบบอยู่แล้วแบบว่าปกติจะไม่ค่อยจะไม่ค่อยสั่งหรอกแต่ว่าสั่งแบบเอ้ยคิดถึงเมนูนี้ของเขาก็คือข้าวต้มหมูรอไปยี่สิบห้านาทีระหว่างคุยก็พูดเสร็จแล้วนะข้าวต้มหมูก้อนแต่ตอนมาส่งอ่ะได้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 ตามภาษาได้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 เราก็ดูถูกไหนข้าวต้มวะ ทอดหมูก้อนมาให้ แล้วเข้าใจคำว่าคนที่มันรอมาเป็นเวลา ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีปะ คือมันมีความหวัง หวังว่าจะได้กิน แต่ป้าสุก็ตัดความหวังด้วยการที่ทำหมูก้อนทอดมาให้ โดยที่ไม่มีข้าว หมูก้อนทอดอย่างเดียวก็บอกป้าสุหนูไม่ได้สั่งนี้ คือหิวแล้วอะบิวอารมณ์มันบิวมาแล้ว ป้าสุหนูไม่ได้สั่งนี้ หนูสั่งข้าว ข้าวต้มหมูก้อน อ้าวเหรอ โอ้ยงั้นวันนี้ก็กินนี้ไปก่อนละกัน ป้าทอดมาให้อย่างดี สิ่งที่เราทำก็คือ ตอบรับแบบงงๆ ได้ได้ป้าสุ เพราะว่ารู้ไหม แผนของป้าสุคือทำให้เรางง คือตอบด้วยแบบ ได้ได้งั้นวันนี้กินนี้ไปก่อนนะ ป้าตั้งใจทำมาก เอาไว้วันหลังไว้พรุ่งนี้ค่อยกินข้าวต้ม เราก็ยืนงงๆ ก็ขับมอเตอร์ไซค์ไป ก็อืมเอาเอาเอา เอาอย่างนั้นก็ได้ เขาเป็น feel นี้จริงๆ แก มีสตินะ อืม เป็นคนที่กินข้าวต้มแล้วชอบปรุงมาก แบบสั่งนานๆจะกิน เพราะมันเป็นน้ำ แต่ถ้าสั่งคือต้องปรุง แล้วมันจะมีเพื่อนแบบว่า โอ้โห ใส่พริก น้ำส้มสายชูขนาดนั้น ทำไมไม่สั่งก๋วยเตี๋ยวกิน อ่า ปรุงอะไรขนาดนั้น งงนะ คือ คือบนโลกนี้ห้ามละ ห้ามกินข้าวต้มแล้วปรุง คือกินข้าวต้มคือเขาต้องกินข้าวต้มบริสุทธิ์ ต้องกินข้าวต้มน้ำใส หรือว่าไง คือเราก็จ่ายเงินนะ มากินตอนเนี้ย สั่งข้าวต้มแล้วมาปรุงเนี่ย จ่ายเงินเอง ก็เลยงงว่า เพื่อนสาววีน เอาอีกแล้ว ผู้พิทักษ์อาหารไทยมาอีกแล้ว กินข้าวต้มห้ามปรุง สายด่วนอาหารไทยใครโทรตามเพื่อนสาวคะ กินข้าวต้มห้ามปรุง มีออกไปหนังสือไหมกดปรุงเท่ากับตาย จะได้ไม่ปรุงเพราะกลัวตายเหมือนกัน แต่ชอบกินไง แต่ก็กลัวตาย เพื่อนสาวชอบขัดฟิล อร่อยมาก มันง่ายๆอ่ะแก แกลองทำตามกันดูนะ เชื่อว่าหลายคนน่าทำเองได้ แต่หมูก้อนอันเนี้ย แค่หมูสับกับกระเทียมพอ ไม่ต้องวุ้นเส้น แต่อันน่าจะมีรากผักชีด้วยอันเนี้ย อืม อุ๊ทุกคนรู้ใช่ไหมว่าเราอะเสพติด TikTok มาก เธออยากรู้ว่ามีใครเป็นเหมือนกันไหมแบบว่า สมมติว่าเจอคลิปไหนที่แบบว่ามันโดนใจอย่างเช่น life hack สูตรใหม่ ซุปดาวดังต้องกินแบบนี้ เริ่มอันแรกเลยนะ ที่เอาข้าวลงไปคลุกเป็นข้าวต้มแห้งของ เอ็ม เค ต่อมา ตีน้อย หมูพันชีส กดหัวใจไว้ก่อน เดี๋ยวถึงคราวเราไปกินเราได้ทำแน่ ต่อมาตีน้อยหม้อเล้งใส่เครื่องปรุงแบบนี้นะเพื่อนๆกดไลค์อุ้ยเราได้ทำแน่นอนกุ้งผัดเนยช่ำๆวิธีทำง่ายๆอุ้ยกดไลค์ยังไงเราก็ต้องได้ทำอยู่แล้วอะไรแบบนี้ life hack สุดๆมีประโยชน์กับชีวิตเรามากแล้วกดไลค์ไว้ก่อนผลสรุปก็คือไปกินตี๋น้อยจริงๆไอ้ที่ save ไว้อะไม่ได้นึกถึงหรอกไม่ได้เปิดดูด้วยก็กินมานึกได้ตอนไหนไหมตอนอิ่มแล้วอืมพอถึงเวลามันลวกลวกลวกเอาเอาเอาลวกลวกเอาเอาไม่ได้มานั่งคิดอู้ life hack อู้ hack วิธีนี้ต้องหมูพันสิทธิ์ไม่พันจุ่มกินจุ่มกินนี่เรามาสายกินน่ะเนื้อปะพอถึงเวลาจุ่มกินจุ่มกินอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะต้องเอานี้ใส่ไปเลยไม่ทำแต่กดไลค์ไว้เพราะว่าครีเอทีฟเดี๋ยวสักวันจะได้ทำแต่พอถึงเวลาจริงๆปุ๊บ อิ่มเนื้อแล้วว่ะคือแค่ลำพังต้องเคลียร์ของบนโต๊ะว่าอันไหนใครสั่งฉันไม่ได้สั่งแกสั่งใครสั่งฉันไม่ได้สั่งอะ แค่ทะเลาะกันเรื่องนี้ก็เหนื่อยแล้วอย่าว่าแต่จะมานึกถึง life hack อย่าว่าแต่อย่าว่าแต่จะมานึกถึงเออต้องทำวิธีนี้หมูอบชีสว้าว เลงแซบ ไม่ทันได้นึกทุกวันนี้กดไลค์ทุกอย่างที่เป็นแบบว่าอาหารถามว่าทำอะไรได้สักอย่างไหมไม่ได้สักอย่างรวมถึงแม้กระทั่งหนังอุ้ยหนังเรื่องนี้น่าดูดูแน่ๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ดูกดใจกดหัวใจอุ้ยเรื่องนี้มาอีกแล้วซีรีส์เรื่องใหม่อ่ะกดหัวใจ อุ้ยอุ้ยการ์ตูนแอนิเมชันมาใหม่หรอกดหัวใจไม่ได้ดูสักเรื่องคือไม่เข้าใจว่ากดอะไรทำไมคือก็กดไว้อย่างนั้นอะทุกวันนี้ก็ยังอยู่แต่ก็หาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้ว่า เรากดไปทำไมนะพี่สาวเรากดไปทำไม แตกละเผ็ด อืม อู้อู้ อืม เวลาลงรูปในไอจีใช่ไหมคนก็จะเม้นสายฝ่อตัวแม่อุ้ยพี่เอิ้กสายฝ่อแซ่บมากคืออะไรรู้ปะความจริงแล้วคืออะไรรู้ไหม ไม่ได้อยากจะเป็นสายฝ่อเอาจริงนะอันนี้พูดกันแบบเปิดอกว่าจริงแล้วอะอยากจะเป็นสายกาวบ้างคือภายในใจมันแบบว่า ให้มันจะเนกมานะนะเนกยา มอเนเนกมานะก็เนกยา แต่หนึ่งเลยนะเง่าเราผิวพรรณเราไม่ได้อะคือเคยลองนะไม่ใช่ไม่เคยลองตอนมหาลัยเนี่ยมันจะเป็นช่วงลองเราก็แบบเห็นเพื่อนใช้อะไรแกใช้อะไรหน้า glow อะเราก็ไปซื้อตามมาใช้แกใช้แป้งอะไรอะเออหน้าฉ่ำเวอร์เราซื้อตามมาใช้สรุปผลที่ออกมาเราส่องกระจกเองแล้วว่าเราสวยนะแต่ว่าพอเจอเพื่อนเพื่อนถามว่าไม่สบายเปล่าหน้ามันอมอมซิดซิดหน้ามันอมอมซิดซิดไม่พอแล้วเราเป็นคนเหงื่อเยอะอยู่แล้วเป็นคนเหงื่อท่วมอยู่แล้วแค่นั่งทำอะไรยังเหงื่อท่วมเปียกโซ คือมันเกินคำว่าฉ่ำวาวอ่ะมันเหมือนคนแบบว่าเอามันหมูมาทาหน้าเล่นอ่ะแบบ เออวันนี้ว่างๆเอามันหมูมาทาหน้าเล่นดีกว่าฉะนั้นคือก็เหลือแค่หนทางเดียวคือใส่ฝอไม่ใช่ว่าไม่ลองลองมาแล้วอยากจะเป็นเกาหลี อยากจะเป็นเกาใจเพราะเพื่อนเป็นเกาหลีเป็นแบลเราก็อยากจะเกาหลีเกาแบลบ้างสรุปไม่รอดเกาหลีไม่ได้ขึ้นเครื่องอ่ะคือเหมือนว่าจะขึ้นเครื่องไปเกาหลีแล้วแต่ว่าลืมพาสปอร์ตไว้บ้านกลับมาเอาก่อนไงแล้วเหงื่อซกอ่ะไม่ได้ คือฉะนั้นคนที่แต่งได้ทั้งแบบว่าสายเกาสายฝออะไรเงี้ยอิจฉาเขามาก แบบเขาอยากจะแต่งอะไรเขาก็แต่งได้นึกออกปะ สายเกาไม่ใช่สายเราจริงๆสายเกาเขาจะแบบว่าแต่งหน้าน้อยๆงานผิวงานผิวแบบฉ่ำๆแล้วผิวเราว้าว ผิวเรามันไม่ใช่ผิวว่าผิวผู้ดีผิวอะไรผิวเรามันแบบผิวชาวบ้านอะอยากขาวสุดๆเคยอยากขาวมาก่อนอยากขาวมากตอนอยู่ที่เพชรบุรีใครรู้ไหมอ๋อคนกรุงเทพอะเขาก็ผิวดีสิเพราะอะไรรู้ป้าพวกแกเพราะไม่ใช่ตึกไงตึกมันสูงไปตรงไหนก็ไม่โดนแดดแกว่าปะล่ะเพื่อนก็เอออหอหมกว่าเป็นเรื่องจริง ว่ากรุงเทพที่เขาผิวพรรณดีกันเพราะว่าเขาเดินอยู่ในตึกอยู่ในอะไรแบบตึกมันสูงเดินไปตรงไหนก็มีแต่ร่มมีแต่เงาไม่เหมือนบ้านเรามันโล่งมันโจ้งต้นไม้มันหย่อมๆเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้มูฟมาเรียนกรุงเทพจนถึงตอนนี้ค่ะ Living proof อยู่เพื่อพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นแล้วว่าการอยู่กรุงเทพมาทั้งหมดเกือบสิบปีไม่มีผลกับผิวเลย ไม่ได้ช่วยเรื่องผิวเลยกลับมาผ่านมาแบบนี้มันก็แบบนี้ก็เลยปล่อยใจเราเลยเลือกที่จะสวยแบบสายฝอเพราะเทรนด์มันกำลังมาแล้วเรามันโดดเข้าเทรนด์ได้อะเราก็เลยตามน้ำไม่ใช่ว่าอยากจะสายฝอเข้าใจยัง เป็นสาวเพชรคนหนึ่งที่ว่าตามความฝันมาเพราะว่ามาเรียนกรุงเทพเพราะว่าอยากขาวเพราะว่า ตึกมันเยอะพวกพี่ๆเขาบอกอะตึกมันเยอะ ตึกมันเยอะเดินไปตรงไหนก็ล่มเดินอยู่ในห้องแอร์แก มันไม่เหมือนบ้านเราเว้ยฉะนั้นต้องไปเรียนกรุงเทพ เกือบสิบปีเผลอๆดำกว่าเดิมด้วย ไม่รู้จะไปโทษใคร ด้วยความที่ว่าเราเป็นกระเทยเรื่องรักสวยรักงามเนี่ยมันอยู่ในสายเลือดเข้าใจปะทำอันนั้นสวยทำอันนั้นสวยเดี๋ยวคนนั้นไปทำอะไรมาอ้าวสวยเราทำสวยเราทำมปลายไอเรามันก็ไม่ได้เป็นคนมีขนอะไรเยอะหรอกคือขนก็คือขนบางๆแบบถ้าจะมองไม่เห็นเส้นขนอะเพื่อนสาวมึงสูตรใหม่มาทาครีม ยี่ห้อเนี้ย แต่ต้องโกนขนขาก่อนทานะมึงรับรอง work เฮ้ยจริงเหรอเรามันมือใหม่ใครว่าอะไรเราก็ต้องลองป้าตอนนั้นอยู่มห้ามสี่มห้าแล้วเอาไงดีวะจะตอนเช้าแล้ว แต่งตัวอะไรก็สายแล้วเนาะที่บ้านสายอยู่แล้วหามีดโกนอุ้ยจะออกไปซื้อก็ออกไปไม่ได้เดี๋ยวพ่อรู้อีกว่าออกไปซื้อของเห็นมีดโกนพ่อแกเข้าใจคำว่ามีดโกนที่ไม่ใช่มีดโกนรุ่นใหม่ปะมีดโกนที่ มันจะเป็นคนแก่เขาใช้เวลาแบบว่า แค่เงียบเงียบนิดนิดอ่ะคือมันจะเป็นเหมือนด้ามมีดโกนแต่ตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบแบนเพื่อเปิดแล้วใส่ตัวมีดขนนกที่เป็นแบบสองคมสองด้านเข้าไปข้างในนึกออกปะแล้วมันไม่มีระยะที่ว่าเป็นแบบพลาสติกมากันเพื่อให้เจ็บน้อยลง ตอนนั้นความรู้คือศูนย์รับความรู้มาว่าโกนแล้วทาครีมโกนแล้วทาครีมกระเทยนั่งพอเขาตัวเสร็จยัง จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วพ่ออีกห้าทีครีมพร้อมใจพร้อมกระเทยถือมีดโกน หน้าขาหน้าขาตรงเนี้ยที่มันจะเป็นสันกระดูกอะเอามีดโกนลูดวางที่ตรงนั้นตรงตรง เหนือเท้าลูดขึ้นปืดอุ้ย ขาวจริงดีขนาดยังไม่ได้ลงครีมนะเนี่ยในใจเตรียมเมาส์กับเพื่อนแล้วไม่ต้องครีมจ้ะ ผิวฉันขาวจริงแค่ขนมันบังจะพูดอย่างนี้เลยอุ้ยขาวจริงทำไมวะเฮ้ยแม่งคือเลิศคือนั่งดู เลิศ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 ชาวบ้านหนึ่งแสบ แสบอะไรวะหรือว่าแม่งต้องทาครีมจริงอาจจะเป็นสูตรที่แบบว่าโอ้เราต้องทาครีมมันถึงจะไม่แสบวะบีบครีมขาก็แสบด้วยบีบครีม เลือดไหลเป็นทางเพราะว่ามีดอ่ะ มันไม่ใช่มีดแบบมีดโกนที่ไม่โกนขนอะมันเป็นมีดรุ่นเก่าเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะ search ภาพแล้วใส่ให้ดูนะแกเข้าใจคำว่าที่มันขาวตอนนั้นนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามีดอ่ะมันถากหนังถากหนังหน้าขาเราขึ้นมาจนถึงหัวเข่าแล้วเลือดก็ซก ไปโรงเรียนยังไง ก็เทยเนาะก็รู้สึกว่าต้องเอาพลาสเตอร์ปิดแต่ว่าพลาสเตอร์มีสามอันแต่แผลยาวแบบนี้จริงๆแล้วมันต้องปิดแบบ ต้องใช้แบบผ้าเทปใช่ไหมแต่ว่าก็เธอมีพลาสเตอร์สามอันก็เลยปิดเป็นแนวตั้งแนวตั้งต่อไปที่สามอันพ่อก็ถามว่าขาไปโดนอะไรมาไม่มีนะ ไม่มีแต่เป็นแฟชั่นก็โกหกพ่อไปพ่อก็ไม่รู้เรื่องมีโกนพ่อก็ยังโกนหนวดอยู่แต่ว่าเลือดลูกก็คือท่วมมีโกนไปแล้วสไตล์ใหม่ฉะนั้นสวยได้แต่ว่ามีสติแล้วก็ใช้ของที่มันถูกต้องเข้าใจยัง ไม่ใช่ว่าเจออะไรก็เอาใช้แทนๆกันไม่ได้เกือบตายดีนะไม่โกนทั้งขา ไม่งั้นขาวจั๊วะเลยไม่งั้นขาวแย่เพื่อนทักกันทั้งโรงเรียน อืม ช่วยเด็กนะ ทำเรื่องเล่าเยอะมากชีวิตมันแบบสุดเหวี่ยงอะ ฉันอะเป็นเด็กบ้านใกล้บิ๊กซีใช่ไหมก็จะชอบไปเล่นบิ๊กซีแถวบ้านข้ามสะพานลอยไปนู่นนี่วันนั้นอะฉันไปเจอรุ่นพี่กลุ่มหนึ่งมันเด็กมหาลัยแต่ตอนนั้นเรายังไม่รู้เรานึกว่าคนโตคำว่าคนโตคือแม่งรวมหมดเด็กมหาลัยก็คือคนโตเขาถ่ายอะไรกันอยู่ไม่รู้เว้ยเขาถ่ายเหมือนแบบ ถ่ายหนังอะเขาถ่ายหนังสั้นกันอยู่แต่ตอนนั้นเราเด็กเรายังไม่รู้แล้วมันคือหนังสั้นการที่มีกล้องแล้วมาถ่ายนั่นคือละครนั่นคือละครคือเรื่องใหญ่นี่ไปกับเพื่อนเด็กคนหนึ่งผู้หญิงแกเขามาถ่ายละครกันเพื่อนบอกใช่หรอเพื่อนก็เป็นเด็ก ชอบคบเด็กเพื่อนเด็กเป็นรุ่นน้องอะไรเงี้ยก็เออออมันก็เชื่อเราเนาะเราพูดอะไรอ่ะเขามาถ่ายละครกันอุ้ยใช่หรออุ้ยอยากไปดู เป็นไงล่ะบอกแล้วว่าให้มันมาเล่นตรงนี้ถ้าไม่มาเล่นตรงนี้ก็คงไม่มาเจอกองละครหรอก ไปขึ้นไปดูกันขิงขิงว่าเป็นเพราะเราทำให้เขามาเจอกองละคร ขึ้นไปยืนดูเขาก็ถ่ายเป็น feel ถ่ายฉากเหมือนประมาณว่าผู้หญิงอกหักอะไรสักอย่างเดินถือเอกสารเยอะๆแล้วแบบว่าโดนคนชนชนจนเอกสารปลิวอะไรเงี้ยเป็นซีนสั้นๆแต่ถ่ายหลายรอบเราก็ยืนดูอยู่ยืนดูให้รู้ว่ายืนดูเลยเขาก็เดินมาน้องพวกพี่ถ่ายหนังกันอยู่ อยากถ่ายอยากอยากมาเล่นด้วยไหมเด็กอะ มันอยากเป็นดาราอยู่แล้วอะเล่นเล่นพี่ให้ทำอะไรเนี่ยให้เดินให้เดินเป็นคนมาชน เป็นแบบว่าให้เดินเป็นคนที่แบบเดินสวนไปสวนมาแบบคนนั้นช่วยคนนี้คนนี้ช่วยคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนวุ่นวายเป็นชุลมุนอะ เราคิดในใจเอาละ นี่แหละโอกาสของเรามาถึงแล้วที่เราจะได้เป็นดาราเด็ก เพราะเพื่อนเราก็คงเล่นไม่ได้เราเนี่ยคือคนที่เล่นได้ อนาคตดาราเด็ก ดาราหน้าใหม่ดาราเด็ก เอาเลยเริ่มเขาว่าแอ action เราก็เดิน position ของเราอะคือ extra ที่ยิ่งกว่า extra คือเขามีนักแสดงของเขาอยู่แล้วที่มาคอยเดินแต่เราเป็น extra ใน extra คีให้มีเด็กมาเดินเพื่อพี่คงคิดว่าให้มีเด็กมาเดินเพื่อแบบว่าให้มาดูเหมือนให้ได้เหมือนชีวิตจริงที่มีเด็กบ้างผู้ใหญ่บ้างแต่ความคิดเราคือบทเนี้ยเราจะทำออกมาให้ดีที่สุดเป็นแค่แบบคนเดินชน เห็นแค่ข้างหลังแต่ inner เราคือแบบนี้ แบบมองชนแล้วแบบ มองเสียแต่กล้องไม่เห็น แต่เราเล่นเต็มที่ไงภาษากายมันต้องบ่งบอก ฮะอะไรอ่ะ inner เราคือตอนที่ต้าเหนิงเนี่ยจะเอาคาถาไปฟาดรุ่นพี่เข้าใจปะแล้วบอกว่าปังหลบ inner เลยตื้อดื้อตื้อตื้อตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อเป็นอย่างนั้นเลยในใจคิด นี่แหละโอกาสทองเราแม่งแม่งจะมาถึงแล้วอะเราทำให้เต็มที่ดิวะเล่นเสร็จละครช่องไหนพี่อ๋อช่องเอ่อช่องเจ็ดน้องเราเฮ้ย ช่องเจ็ดแม่งช่องเจ็ดเลยนะเว้ย เสร็จแล้วค่ะน้องไปได้เลยเฮ้ยเราคิดในใจ ไม่ขอเบอร์ไว้หรอวะถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่ในช่องมาเห็นแล้วชอบการแสดงของเราทำไงวะเนี่ยแล้วเขาจะติดต่อเราลำบากไหมวะหลังจากนั้นก็เดินลงมากับรุ่นน้องแล้วหันไปบอกว่า เป็นไงล่ะ ถ้าไม่ชวนมาเล่นตรงนี้ก็คงไม่ได้มีวันเล่นละครหรอก ขิงขิงใส่ว่าเป็นเพราะเราทำให้เขาได้มาเล่นละครตรงนี้เพราะว่าฉันเป็นคนฉันเป็นคนปลุกปั้นเธอให้เธอมาเล่นละครกับฉันเข้าใจยังหลังจากนั้นนั่งดูทีวีช่องเจ็ดทุกวัน ก็คือเลิกเรียนเมื่อไหร่ต้องนั่งดูเพราะว่าละครมันจะมาช่วงเย็นจนถึงห้าทุ่มนั่งดูทุกวันก็ไม่เคยเจอจนกระทั่งมารู้ตัวอีกทีหนึ่งว่าเราคงโดนหลอกฉะนั้นขอฝากหน่อยว่าเด็กมหาลัยที่กำลังทำหนังจบแล้วไปเจอเด็กอย่าไปหลอกเด็กว่าพี่กำลังถ่ายละครช่องไหนอย่าไปหลอกเด็กมันมีความฝันเหมือนฉันที่มีความฝันฝันนั้นยิ่งใหญ่อยากจะเป็นดาราหลอกกันได้ลงคอแล้วขิงเพื่อนไปแล้วว่าขิงไอ้เพื่อนตัวเล็กอ่ะฉะนั้นอย่าหลอกกันเข้าใจยังมันอายเขาเธอมาหลอกกันทำไม อืมเรากินจากตรงนี้แก ตรงเนี้ย คนสบายสบายต้องกินอะไรอย่างนี้แหละแกสรุปว่ามีคนกินเหมือนกันเยอะมากฉันเพิ่งรู้จริงนะเว้ยเพิ่งรู้แบบมีคนที่กินเหมือนกันอะไรเงี้ย แต่ก็มีอีกหลายคนที่ซื้อไปให้น้องหมาที่บ้านกินแต่จะคิดว่าคนมันกินได้นะแต่ถ้าแกว่าการกินโครงไก่ของน้องหมามันแปลกแล้วฉันซึ่งเป็นเด็กผู้มีหน้าที่คลุกข้าวให้หมาคือไม่รู้บ้านไหนให้กินยังไงนะแต่บ้านเราเป็นหมาไทยหมาพันธุ์ไทยที่บ้านก็จะให้กินข้าวกับปลากระป๋องบ้างกับข้าวแมวพูดตรงๆนี้พูดจากใจพูดด้วยหัวใจที่มีหัวใจสื่อกัน <laughs> ว่าอะไรก็ไม่เคยน่ากินเท่าข้าวหมาหรือข้าวแมวข้าวแมวคือข้าวคลุกปลาทูข้าวหมาคือข้าวคลุกปลากระป๋องซึ่งเราเป็นเด็กที่มีหน้าที่ต้องทำให้มันกินทุกวันฉันก็คือคนที่แอบกิน แม้กระทั่งข้าวหมาข้าวแมวแกมันอร่อยนะเว้ยมันอร่อยมันไม่รู้อร่อยเพราะอะไรอ่ะแต่มันอร่อยแต่คือว่าไม่ใช่ว่าไปกินในชามข้าวของหมาชามข้าวของแมวไม่ใช่นะคือเราต้องเอามาคลุกในชามธรรมดาเพื่อไปคว่ำเนี่ยหรอปะฉะนั้นฉันแอบกินบ่อยมากบางทีแบบพ่ออาจจะงงว่าเอ๊ะให้หมากินทุกวันทำไมหมาไม่อ้วนทำไมหมาผอมเอาผอมเอาแต่ลูกอ้วนเอาอ้วนเอา วันนี้ก็จะเป็นวันที่พ่อได้รู้ความจริงว่าดิฉันลูกสาวคุณพ่อ กินข้าวหมาค่ะ ยินดีด้วยค่ะคุณพ่อคุณได้ลูกกินข้าวหมา ตอนจะมาทำขี้เกียจแต่พอเริ่มทำปุ๊บ ก็คุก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 เราก็ทำอะไรมองนู่นมองนี่มองนกมองคนเล่นกันอะไรไปหันมาดู อู้ น่าอีสเหมือนกันนะเนี่ย ขอสักคำแล้วกัน อีกคำแล้วกัน ฉะนั้นไม่รู้ว่าอันนี้มันจะเวียดไปหรือเปล่า คนจะเข้าไปถึงหรือเปล่า แต่ถ้าใครที่ฉันอยากหาพวกบ้างแก แกช่วยมาเป็นพวกฉันเถอะ ฉันอยากรู้ว่ามีใครที่ advance กว่าการกินโครงกระดูก โครงไก่ แล้วเป็นคนที่ชอบแย่งข้าวหมาหรือข้าวแมวกินเหมือนฉัน กรุณาบอกกันให้รับรู้ ฉันไม่อยากเป็นคนเดียวที่กินข้าวหมาข้าวแมว นะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันแบบชิลๆ ปล่อยใจ ปล่อยใจแบบกันเอง มาพูดคุยกับทุกคนอะไรอย่างเงี้ย เมนูต่อไปเดี๋ยวน่าจะได้กินที่คนคอมเมนต์แล้ว คนขออะไรมาแล้วก็พยายามจัดให้เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเรามันตามใจคนดู เรามันตามใจคนดู ตามใจคนดู เอามาตามใจคนดูทุกอย่าง อยากให้แก้อะไร อยากให้ทำอะไร ให้กินอะไร อุ้ย เราตามใจทุกเม็ด ฉะนั้นก็คลิปนี้นะคะ ขอให้คลิปนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งที่แบ่งปันความสุขให้กันนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์หรือว่ากดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ จะได้ถึง สองแสนในไวเพราะตอนนี้ใกล้ สองแสน sub แล้วแก ดีใจที่ใกล้ สองแสน sub ก็ขออยู่เป็นกำลังใจนะคะ เป็นความสุขให้ทุกคนอย่างนี้ไปนานๆนะ แล้วก็ให้ทุกคนรักเราไปนานๆเอ็นดูเราไปนานๆนะคะ ถ้าวันไหนทำอะไรผิดพลาดไปก็คอยเตือนกันได้ว่าเอออยากให้แก้ตรงนี้อยากให้แก้ตรงนี้นะ ก็ลองเมนต์มานะคะ แล้วก็คลิปหน้าคลิปต่อๆไปใครอยากให้กินอะไรก็คอมเมนต์มานะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย มองไปมองมาก็เหมือนไอ้นี่เหมือนกันเนี่ย ข้างนี้อย่างเดียวเอาเหมือนไหมล่ะ อ่ะถ้า ถ้าหันข้างนี้อย่างเดียวอ่ะ อาจจะว่าเหมือนก็เหมือนก็คอมเมนต์ได้ แต่ว่าถ้าเห็นด้านเดียวก็เป็นแบบอุ้ยแฟชั่น แต่ถ้าข้างนี้ปุ๊บ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> บ๊ายบายทุกคน